ไหวตรงนี้ไหววะ
มันไม่ได้อะที่จริงอะ
ทาเลยกูทาเลยไงมันก็ต้องจบตรงเนี้ย
จะจบใช่ไหม เดี๋ยวรอไปอีกชั่วโมงครึ่ง
ก็ไปทำตรงอื่นต่อก่อนแต่หมายถึงกูจะไม่เว้นไว้อีกแล้ว
โบกไปเลยโบกไปเลย
ยังไงก็ต้องได้โชว์เจ้าอาวาส <laughs> เฮ้ยหลวงพี่ท่านไปสักที่ไหนมา
JoJo Perfect Tattoo หลังบ้านเนี่ยวัดบางปิ้งเนี่ยไม่แต่ว่าแขนต้องเสร็จก่อนสงกรานต์นะ
บอกชื่อวัดได้นะแต่อย่าบอกวันที่นะเดี๋ยว FC มาเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หลังสงกรานต์อะไรมึงศึก
ก่อน
ก็นั่นแหละมึงศึกก็วันนี้เท่าไหร่แล้วแบบ
ศึกวันที่10 มีนา
10 มีนาเลยเหรอ
แล้วก็อีกเดือนหนึ่ง
บวช ไม่ใช่บวชวันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะ
บวชที่25
อ๋อประมาณ10 มีนา
สรุปต้องบอกใช่ไหม
บอกชื่อวัดได้นะแต่อย่าบอกวันที่นะ
สรุปต้องบอกใช่ไหม
เดี๋ยวตัดออก <laughs> น่ะมันเหลือเวลาเดือนเดียวแขนมันจะเสร็จได้ไง
ข้างหนึ่งก็ได้ผมเชื่อพี่ทำได้
กูแต่กูไม่เชื่อว่ามึงจะมาได้ไง
เอ้ยผมมาได้ไม่ถ้าสักสองข้างอะแบบว่าปั๊บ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 อะไรเงี้ย
ไม่มันเดือนเดียวเองนะ
แบบอาทิตย์หนึ่งสองรอบผมทำได้
ได้กูก็ทำได้แต่มึงมาไม่ได้
แต่ว่าต้องเปลี่ยนข้างนะ
มึงดูดิเนี่ยกูโทรหามึงกี่วันแล้ว
โอ้โถก็เพิ่งมาได้วันนี้
3 วันเนี่ย
เฮ้ยไม่เดี๋ยวผมเอาเวลาไว้ให้พี่เลยตอนนั้นนะผมจะลงทุนกับตัวเองแล้ว
แต่อย่างน้อยๆอ่ะ background เสร็จก็ยังดีมาถึงแขนแล้วมี background ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันก็จะดูแบบเหมือนแขน เหมือนเต็มแขนแล้วอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเป็นพระจะออกกำลังกายรอให้แขนฟิตให้ขึ้นหน่อย
มีคนคอมเมนต์ว่าผอมจัด
ก็ช่วงนี้น้ำหนัก
เธอเห็นป่ะหลิน
ขึ้นมานิดหน่อย
เห็นป่ะคอมเมนต์ว่าผอมจัด
เป็นคนผอม
ผู้หญิงหรือผู้ชายมัน
เดี๋ยวมีหุ่นแล้วเดี๋ยวมีหุ่นแล้วไปติดต่อเรื่องฟิตเนสมาเมื่อวานเนี่ย